ร่วม pajonpai โดย ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ หลังจากที่ติ๊กได้ตระเวนตามหาวัดอังโคคุจิ วัดตามท้องเรื่องจากการ์ตูนยอดนิยมอิคคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญา ที่ได้ถูกทำลายไปในช่วงสงครามโอนิน จนไม่เหลือร่องรอยใดๆ วันนี้ติ๊กได้ใช้เวลาที่เหลืออีก1วัน pajonpai ในเมืองเกียวโต เพื่อพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวของเมืองเกียวโต ที่ผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากกว่า 500 ปี ก่อนที่จะมาเป็นเมืองเกียวโตที่รุ่งเรืองในปัจจุบันค่ะ เกียวโตเป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 1,200 ปี ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่มีการก่อตั้งให้เป็นเมืองหลวงนั้น ใช้ชื่อว่าเฮอังเกียว ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 794 โดยมีพื้นที่อยู่ทางตอนเหนือบริเวณรอบๆของพระราชวังอิมพีเรียลเดิม มีประชากรอาศัยอยู่ถึง 150,000 คน และจัดได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางการค้า ที่สำคัญของญี่ปุ่นทีเดียวค่ะ เพราะว่าตลาดผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในบริเวณซาเกียวและอูเกียวนี่แหละค่ะ ในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 12 เฮอังเกียวเนี่ย เมืองเฮอังเกียวที่ประกอบไปด้วย2ส่วน มันก็ได้เปลี่ยนรูปร่างไป ในช่วงศตวรรษที่ 11 และ 12 จึงได้มีการเรียกชื่อเมืองหรือว่าบริเวณที่ตั้งใหม่อันเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองของความสำคัญต่างๆของประเทศเนี่ยว่าเกียวโต นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของชื่อ คำว่าเกียวโตในศตวรรษที่ 11 ถึง 12 ค่ะ ถึงแม้ว่าเกียวโตจะตกอยู่ในสภาพเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติซ้อน ที่ติ๊กพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าเกียวโตเนี่ยนะคะประสบสงครามค่ะในช่วงศตวรรษที่ 15 ซึ่งสงครามอันนั้นเนี่ยชื่อว่าสงครามโอนิน มีระยะเวลาในการทำสงครามทั้งหมดนะคะกินเวลาค่ะ 11 ปีด้วยกัน คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสงครามโอนินเนี่ยทำลายเมืองเกียวโตไปแบบเยอะมากๆทีเดียวค่ะ จนแทบจะเรียกได้ว่า สูญสลายไปเกือบจะหมดทีเดียว แล้วเขาก็ได้มีการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ หลังจาก 11 ปีผ่านพ้นไป 11 ปีทำลาย ใช้เวลาสร้างเมืองใหม่กี่ปีทราบไหมคะ ประมาณ 100 ปีทีเดียวค่ะ หรือว่า 1 ศตวรรษนะคะ ใช้เวลานานมากทีเดียว ถึงกระนั้นก็ตามนะคะ ไม่สามารถทำให้เกียวโตกลับไปอยู่ในสภาพเดิมได้ แม้กระทั่งวัดอังโคคุจิ จำได้ไหมคะ วัดอังโคคุจิ ซึ่งเป็นวัดแรกที่อิคิวซังหรือว่าอิคิวโซจุนเนี่ยมาบวชเป็นสามเณร ก็ถูกทำลายไปในยุคของสงครามโอนินศตวรรษที่ 15 เช่นเดียวกัน และบัดนี้เราไม่มีวัดนั้นเหลืออยู่ให้เห็นอีกต่อไปแล้วค่ะ โอเอซิสสปา สปาสุดหรูในบรรยากาศเขียวขจีกลางใจเมือง โอไฮโอ